สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝ้ายนะคะ
มังกรครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามช่องใน YouTube นะคะ Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆล่ะ
อ่ะมาข่าวใหญ่ข่าวพาดหัวหนึ่งดาวของเรานะครับก็คือกรณีอย่างนี้ครับมันมี เว็บไซต์ข่าวเดลิเมล์ของอังกฤษเนี่ยนะครับก็เผยแพร่โดยอ้างอิงข้อมูลเว็บไซต์ข่าวสมุยไทม์นะครับตีแผ่เรื่องราวของนักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งครับอายุ สิบเก้า ปีครับเขาบอกว่าเขามาเที่ยวที่เกาะเต่าที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็
ครับ
ถูกคนร้ายครับวางยาข่มขืนชิงทรัพย์นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไปดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านฟิตโบบาร์บนหาดไซรีนะครับจากนั้นก็เมาได้ที่ครับไปต่อที่ร้านลีโอบาร์นะครับก็เป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุพบศพฮันน่าวิทริตและเดวิดมิลเลอร์สองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เคยถูกสังหารโหดจนเป็นข่าวอื้อฉาวไปทั่วโลกเมื่อปี ห้าเจ็ดเนี่ยนะครับก็เขาบอกว่าหลังจากที่ตัวเองเมาแล้วนะหลับไปนะมารู้ตัวอีกทีอ่อนแรงหมดสตินะอยู่ริมชายหาดสภาพเปลือยเปล่าท่อนล่าง
อืม
ลืมตาขึ้นมาเห็นมีชายชายคนหนึ่ง นอนอยู่ข้างๆหันมายิ้มให้ยิ้มอ่อนให้ แล้วก็เดินออกไปเลยโอ้โหเรื่องนี้ครับเขาบอกว่า
น้องบอกเที่ยงน้อยนะน้อง
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราต่อสายนะครับเป็นไปยังผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณอรุณีวิทิตรอดนะครับเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดนิวและเดนิวไลฟ์นะครับประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราจะไปตามความคืบหน้ากันเห็นว่าตอนนี้ทางผู้การจังหวัด แล้วก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะ
ครับ ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะ
เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าทำให้
ครับ ระดับประเทศนะฮะ
เพราะเกาะเต่านี่
ประเทศไทย
ครับ
ระดับโลกไปแล้วครับ
เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับสวัสดีครับคุณอรุณีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้บรรยากาศความคืบหน้าการตามคดีของท่านผู้การเป็นยังไงครับ
ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์นะคะ
ครับ
พร้อมด้วยพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์นะคะ
อืม
อันนี้เป็นหัวหน้ากองกำลังส่วนหน้าของกองทัพภาคสี่อะค่ะ
ครับ
ก็ได้เดินทางด่วนเลยนะไปที่เกาะพะงันค่ะ
อืม
มีการเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าของโฮสเทลซึ่งนางสาววิกตอเรียเนี่ยค่ะผู้เสียหายไปพักอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ล่าสุดเนี่ยก็เท่าที่ทราบนะคะก็คือนางสาววิกตอเรียเนี่ยเดินทางเข้ามาเทศเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบสามมิถุนาค่ะ
ครับผม
ทางด่านสุวรรณภูมินะคะ
ครับ
แล้วก็เขามีกำหนดกลับเมื่อวันที่ น่าจะประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะคะแต่ว่าเขาเดินทางกลับจริงๆเมื่อวันที่สองกรกฎาคม
อ่า ครับ
ครับ
สอง สองกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับผม
แล้วเขาก็เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวที่เกาะเต่าเนี่ยระหว่างวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก มิถุนาค่ะ
ครับ
อันนี้คืออันนี้คือข้อมูลข้อมูลการตรวจสอบการเดินทางของของนางสาววิกตอเรียผู้ผู้เสียหายนะคะ
อ่า
ตามที่เขากล่าวอ้างอะค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ย เท่าที่การสอบสวนปากคำคุณพัชชาคุณพัชชานี่เป็นเจ้าของไฮโฮเทลนะคะ
ครับ
อ่าเขาแจ้งว่า ผู้เสียหายเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนชายชาวยุโรปเหมือนกัน
อืม
ทราบทราบเพียงว่าชื่อมาร์ตินนะคะ
ครับ
ก็คือเข้าพักที่ที่โฮเทลเนี่ยค่ะจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบหก ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปที่เกาะพะงันเพื่อไปร่วมงาน
อืม
full moon party
อืม
แต่มันมีจุดจุดหนึ่งที่ที่คุณพัชชาบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ เป็นวันที่ทางโฮเทลเนี่ยเขาจะเหมือนประมาณว่าเป็นปาร์ตี้ให้กับแขกที่มาพักอะค่ะ
อ๋อ
ครับ
แต่แต่วันนั้นแต่คืนคืนวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยทางโฮเทลเนี่ยรอรอผู้เสียหายกับเพื่อนชายอีกสามคนให้ไปร่วมปาร์ตี้ก็ไม่ไม่เข้าร่วมปาร์ตี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าคืนวันที่
อืม
ยี่สิบห้า เนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยได้ ได้เดินทางท่องเที่ยวตามลำพังโดยไม่เข้าร่วมปาร์ตี้กับทางโฮเทลอะค่ะ
อ่ะทีนี้ปัญหาอย่างนี้ครับ
จน
ปัญหาอย่างนี้ครับคุณ
ค่ะ
รุ่นนี้ครับก็คือหลังจากที่ เขาเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเขากลับไปบ้านเขาใช่ไหมฮะที่อังกฤษแต่ดันไปโพสต์ว่าเขาถูกข่มขืนนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกฮะข่มขืนแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความแต่ว่าตำรวจเนี่ย ไม่ได้รับแจ้งความเรื่องข่มขืนไปรับแจ้ง
ครับ
ค่ะ
ความเรื่องโทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินหาย
เงินหาย
อ่าทรัพย์สินสูญหาย
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับตรงนี้
คือปัญหาเป็นอย่างนี้ค่ะคือข้อเท็จจริงตามที่เจ้าของเจ้าของโฮเทลเขาแจ้งให้ทราบนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบหก มีมีบุคคลอื่นนะคะมาแจ้งให้ทราบว่า เมื่อคืนเนี่ยที่วิกตอเรียกับเพื่อนออกไปเที่ยวเนี่ยก็บอกว่าเขาโดนเขาโดนวางยาค่ะ
อืม
เขาโดนวางยาแล้วก็ข่มขืนที่หาดจปร
ครับ
หาดจปรนี่จะอยู่ใกล้กับหาดชายรี
ครับ
หาดชายรีนี่คือจุดที่เคยเกิดเหตุ เดวิดกับฮันน่าค่ะนักท่องเที่ยว
ครับ
อ๋อครับครับ
ชาวอังกฤษที่โดนโดนชาวต่างชาติข่มขืนนะตรงนี้นะคะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยทางเจ้าของโฮเทลเนี่ยเขาก็พยายามที่จะนำตัว วิกตอเรียเนี่ยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เกาะเต่านะคะ
ครับ
แต่ผู้เสียหายปฏิเสธที่จะไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เกาะเต่าค่ะ
อ๋อครับ
โดยอ้างว่าเขาจำเป็นจะต้องรีบไปที่สภ.เกาะพะงัน
อืม
เพราะว่าเขานัดแฟนเขาที่สภ.เกาะพะงันเพื่อมาร่วม
อืม
full moon party ค่ะ
อืมอืมอืมก็ครับผม
เจ้าของโฮเทลก็บอกว่าวันนั้นน่ะเขาก็พยายามที่จะคะยั้นคะยอบอกว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้จริงเราต้องไปแจ้งความนะเพราะมันเหตุมันเพิ่งจะเกิดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ได้รับการปฏิเสธจากผู้เสียหายนะคะเขาก็เดินทางไปที่เกาะพะงันจนกระทั่งนำไปสู่การแจ้งความที่สภ.เกาะพะงันเมื่อวันที่
อืม อ่า
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ
อ่า
อ๋อ
สรุป
แต่แต่การไปแจ้งความ
ครับ
โทษนะคะ
ครับเจอนะ
แต่การไปแจ้งความที่สภ.เกาะพะงันเนี่ยผู้เสียหาย ไม่ได้บอกว่าเขาโดนข่มขืนโดนวางยาเพียงแต่แจ้งว่า
อืม
โทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินสด สามพัน บาทของเขาหายไป
อืม
เขาอ้างว่าเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ที่หาดทรายรีเกาะเต่าค่ะ
ครับ สรุปก็คือว่า
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนค่ะ
พนักงานสอบสวนของของเราเนี่ยรับแจ้งแค่เรื่องโทรศัพท์หาย แล้วก็เงินหายแค่นั้นครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะโดยที่ผู้เสียหายเขาอ้างบอกว่าเขาต้องการบันทึกประจำวันเพื่อไปเคลมประกันภัยเท่านั้นเองค่ะ
อืม อ๋อ ฮะ
มันก็เลยเป็นหน้าที่เพราะว่า ในในพื้นที่การท่องเที่ยวมันจะเป็นเป็นนโยบายเฉพาะของที่นี่เลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวตมเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอะค่ะเพราะว่าการเดินทางจากเกาะเต่าจากเกาะพะงันกลับไปเกาะเต่าเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งนะคะ
ครับ อืม อืม
อาจจะไม่สะดวกกับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการแค่ว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทางตำรวจก็จะบริการให้อะค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับแล้วประเด็นเรื่องที่เขากล่าวอ้างว่าขอดูขอตำรวจเนี่ยไปดูให้ช่วยตรวจสอบวงจรปิดให้หน่อยแต่ว่า อ่าตำรวจปฏิเสธนะครับข้อที่ข้อเท็จจริงยังไงครับเรื่องนี้
เอ่อ ข้อเท็จจริงคืออย่างนี้นะคะหลังหลังหลังจากที่ นางสาววิกตอเรียเนี่ยเดินทางกลับประเทศอังกฤษไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็มีเพื่อนชายที่ชื่อมาร์ตินที่เคยไปพักด้วยอยู่ที่ที่ไฮโฮเทลเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ได้ไปพบกับเจ้าของบังกะโลนะคะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาอ่ะ อยากจะไปแจ้งความแทนเพื่อนของเขาก็คือวิกตอเรียค่ะว่าโดนข่มขืนอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณพัชราเจ้าของโฮเทลก็นำตัวไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางตำรวจก็พาไปตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณตามที่เขากล่าวอ้างหมดแล้วแต่ว่า
อืม
มันมีปัญหาก็คือในเรื่องของการบันทึกภาพเคลื่อนไหวไว้อะค่ะ
ครับ
ระบบกล้องของที่นั่นมันจะมีสามารถบันทึกไว้ได้ในระยะเพียงเวลาแค่เจ็ดวัน
อืม
ถ้าหมายถึงว่าถ้าหลังจากเจ็ดวันเนี่ยมันวิดีโอมันก็จะถูกบันทึกทับไปเป็นเป็นระบบอย่างนี้ไปอะค่ะ
อ๋อครับผมอ่าสรุปแล้ว
แต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าค่ะ
ครับเชิญครับเชิญเชิญ
ถ้าสมมุติว่าวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกเนี่ย
อืม
วิกตอเรียเขายืนยันว่าเขาถูกข่มขืนใช่ไหมคะแล้วก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เกาะเต่านะคะ
ครับ
อ่าส่วนตัวเชื่อว่ามันจะยังมีสามารถยังยังจะสามารถมีหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมนะครับอ่าสรุปก็คือว่ายืนยันว่าไม่มีการแจ้งข้อหาอ่าไม่มีการแจ้งความข่มขืนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับแล้วตอนนี้
แล้วก็
ครับผมผลการประชุมนี้ออกมายังครับว่าสรุปว่ายังไง
ค่ะ ผลการประชุมนะคะก็คือหมายถึงว่าตอนนี้
อืม
เรายังไม่สรุปว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ
ครับ
คือทางทางตำรวจเองเนี่ยยังยังไม่ยืนยันว่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ก็ได้เร่งรัดการสอบสวนโดยการให้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ครับ
เพื่อให้ได้ความว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหรือไม่
อืม ครับ
หากเกิดขึ้นเป็นส่วนตัวหรือเป็นความผิดแผ่นดินนะหมายถึงอาญาแผ่นดินนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นความแล้วก็ให้แจ้งไปยังผู้เสียหายให้ทราบ
อืม
ค่ะในส่วนนี้จะมีพันตำรวจเอกวิชอบเกิดเตี้ยงนะคะรองผู้บังคับการซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสอบสวนเนี่ย
ครับ
จะเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าในการสอบสวนรวบรวมสำนวนพยานอะไรทั้งหมดแล้วก็รายงานชี้แจงข้อเท็จจริงผ่านไปยังผู้เสียหายคือที่ประเทศอังกฤษอะค่ะ
อืม แต่ถ้า
อ่าแล้วก็นอกจากนั้นค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่ไม่ไม่เจอไม่พบว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ถ้าไม่พบว่าเป็นเรื่องจริงก็ตรงนี้นะเราจะเสนอทางทางผู้บังคับการแจ้งว่าจะนำเสนอเรื่องทั้งหมดไปนี่ที่สำนักกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะค่ะ
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเกาะเต่านะคะ
อืม อืม ครับ
จะเกิดขึ้นทุกๆปีต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดค่ะ
อืม
ปีห้าเจ็ดเรามีเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือกรณีของมีแรงงานชาวต่างด้าวนะคะก่อเหตุข่มขืนนักท่องเที่ยว
อ่ะ ครับ
ชาวอังกฤษเหมือนกันก็คือเดวิดกับฮันน่านะคะ
อ้าวอ้าว เอาละครับเอาละครับ
ก็หลังหลังจากปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีเพจซึ่งเป็นเพจเพจส่วนส่วนบุคคล
อืม อ๋อ
ไม่ทราบว่าท่านนุ่นจะเอ่ยชื่อได้ไหมคะ
เจอเลยครับ
ก็คือจะมี ก็จะเป็นเป็นเพจอ่า ซี เอส ไอ แอล เอ
อืม
นะคะก็จะมีการพยายามนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่า เกาะพะงันหลายหลายครั้งโดยจะอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของประเทศไทยเนี่ยไม่มีการสืบสวนไม่มีการรับแจ้งความอะไรอย่างนี้ตลอดค่ะ
คือเอาเรื่องไม่ดีไม่ดีขึ้นไปรายงานว่างั้นนะนะ
แต่
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นเท็จหรือจริงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเรื่องนี้ทางตรก็จะดำเนินการต่อ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะอ้าง <laughs> ใช่ เสียหายใช่ค่ะแต่ว่าส่วน
นะครับ
ใช่แต่ว่าส่วนหนึ่งมันจะมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่าสมุยไทม์นะคะ
อืม
ทุกๆครั้งเนี่ย ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยจะอ้างข่าวจากเว็บไซต์ของสมุยไทม์
อืม
นะคะซึ่งคราวที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะคะก็อ้างว่าถูกข่มขืนแล้วก็นำศพไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่จริงมันเป็นอุบัติเหตุนะคะ
อืม
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อปีที่แล้วก็คือนายอวยชัยอินนาค
ครับ
ได้มอบหมายให้กับทาง นายอำเภอเกาะพะงันนะคะเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
ครับ ครับ
แต่ว่า <coughs> ประทานโทษค่ะแต่ว่ามันจะมาติดปัญหาติดขัดปัญหาในเรื่องของของ
เอา
เขาเรียกสิ่งที่อยู่ของเว็บไซต์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับเอาละครับเราตรวจสอบแค่นี้ครับคุณอรุณีครับเพราะว่าเวลามีน้อยนะครับ
ทำให้การดำเนินคดี ได้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะตามต่อเรื่องนี้นะครับเอาละขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นักข่าวของเรานะครับ
ครับ
ถือว่ารายงานละเอียดมาก
เราละเอียดยิบ
อ่านะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะก็เตรียมที่จะสอบสวนเรื่องนี้นะ นะครับเห็นว่าภายในเจ็ดวันนะครับว่าให้เรื่องว่ายังไงก็จะได้ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงไป
ใช่